รถมา เฮ้ยมันยิงมารอเลยออย
อ้าวตีไอ้เหี้ยนี่มันตัวเทพมันน็อกพี่ ที่เหลืออ่อนหมดเลย
น็อกสองออย เหลือใต้ตีนพี่ น็อกสามเหลือตัวเดียว
เหลือเฮียมิวอ่อนมาก
อยู่ด้านนี้ออย
Marked a location.
หมดหมดหมด
ผู้หญิงวะเนี่ย
ผู้หญิงซ้ำได้ซ้ำหัวสะพานออย
แป๊บนึงพี่ตาเติมยาวอ่ะ
อยู่ตรงนี้น่าจะแบงค์
Watch out!
เท่าไหร่ตาย
พี่เอานะ
เอาเลยเอาเลย
หลักได้ปะ
ลากมาแล้วตัวหนึ่ง
สวยสวย
โหมันหลบหลังต้นไม้ทันโคตรเจ็บ
สวย
มามามาแมนพอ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 มันน็อกมันน็อกวง เออมันน็อกรถระเบิด
ไม่มาแล้วเรา
รถ นี่มีอีก
ไม่มันอาจจะมันมีพี่
ออยออยมาออยมากับพี่คนหนึ่งดิมากับพี่คนหนึ่ง
มามามา
ระวังนะในบ้านกดนะไอ้นั่นแหละกดนะ
ไปพี่ ไอ้เหี้ยเหลือรถตู้นะจ้า มาคานไปหลังหินอ้าว
สวยสวย
สวย
ได้คิวมาละ
สมองมันจะต่างอะไรดิแมน มีอีกปะหมดแล้ววะ
ไม่หมดแล้วพี่หมดละสมองน้อยจัดเลย เอ้ยเอาเขาเอามามาหลังมาหลังมา
Watch out! Watch out!
ขอตายตัวหนึ่งขอตายตัวหนึ่งสวย
เอาหลังก่อนนะพี่หมดแล้วพี่
ไอ้เหี้ยเขาจะน็อกตรงสโมกเลย
ข้างบนเขาตายเหลือเหลืออีกสโมกในนี้อีก
สวย
เขาตาย
Marked a location.
เหลือสโมกนะ
โอเค
สโมกตาย
หมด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 
หมดป่ะ
Marked a location.
ตรงนี้
มีรถมา
น่าจะรถเพื่อนมันปะ
I got supplies.
เข้ามาแล้ว
สวยโกดังมีตัวหนึ่งข้างบนน่ะ
ว่าฝั่งตรงข้ามมีเหรอ
ใช่ บนหัวโกดังก็มีอีกหนึ่งตัว
ฝั่งตะคูมีนะ
มันจะมาชิดออยแล้ว ใต้ตีนบ้านออย
น้องอีก เหลือตัวเดียวปะ
เดินตามแม่งเลยปะตัวเนี้ย
ไปโดนโดนฝั่งซ้ายยิงนะ หมดสอ
หมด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 
นิ่ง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  นิ่ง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 เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผม
มันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว
เออเดี๋ยวผมดึงเองเดี๋ยวผมดึงเอง ยี่สิบวิทัน
มีเน็ตมีอะไรให้ผมปะ
โอเค
ไม่มีหมดแล้ว
ไม่ไม่มี ใจเย็นใจเย็น
สิบเอ็ดวิ
ปาสโมกไปไหม โอ้ยเอ้ยปาสุ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันออกไปซ้ายแล้ว
มันออก
เอาไปหลังรถแล้ว แต่เดี๋ยวตัวนึงอยู่ขวา
ล็อกให้หน่อยนะเดินอยู่
หลังรถเจ็บมากหลังรถเจ็บมาก
นี่ไอทางด้าน Rabbit Killer นี่ถือว่าวงดีสุดนะ โอ้แล้วสองคนที่กดติดตามเข้ามาเพิ่มนะผมมากเลยจ้าตรงนี้เราจังหวะยูมิเนตฝากไปถึงที่ยังไม่โดนเท่าไหร่ครับตรงนี้วาซิลี่กับทางเซิร์ฟเฟอร์ฮะขยับเข้าไปเหมือนกันครับตรงนี้ก็จะดึงเพื่อนขึ้นมาอยู่นะทางด้าน ที เอช Sport ครับถือว่ายังอยู่ในวงครับผมถือว่าไม่มีใครอยู่ในวงมีเน็ตมาฝากไว้ยังไม่โดนเท่าไหร่แล้วเราจังหวะอีกหนึ่งทีครับตรงนี้ฮะสามสองสองสามผม phase ที่แปดครับยี่สิบสามวิเข้า phase เก้านะฮะ ผมกดดูคนแล้วมันยิงแล้วมัน มันมันมันเหินเหิน มันมันปืนมันไปฟ้าครับผมแล้วตรงนี้ขยับมาสามคนนะโซนขยับมายังอีกหนึ่งวิจากขยับไปที่ละสามที่เลือดเหลือยิ้มยิ้มนะครับผม ตัดดูซัฟเฟอร์นิดนึงครับวิ่งมารอรถใหญ่นิดนึงครับตรงนี้สวนกลับมาติด damage ไปเหมือนกันครับถือว่ายังแต่ขอบวงครับแต่ละทีมครับมีจูริโออยู่ทางด้านขวามือครับผมและซ้ายมือวาซิลี่ตัดสเปรย์ฝากไปหนึ่งทีวาซิลี่ตอนนี้รอบ blue zone ครับ รออีกหนึ่งทีครับยังไงขยับเข้ามาสามคนแล้ววาซีรีต้องปั๊มยาสู้วาซีรีน่าจะล่วงแล้วไม่ล่วงครับผมแล้วตรงนี้ขยับเข้ามาเป็นเจสันแล้วตัดแล้วตัดไปแล้วเหลือแค่ธวัชชัยข้างบนมีทาวาซีรีสเปรย์ฝากมาแล้ววาซีรีตัดไปเรียบร้อยโอ้โหเป็นแชมป์ของราบิดคิลเลอร์ไปหรือเปล่าครับโอ้โหเป็นหน้าทีเฮดกับผมนึกว่าจะ นึกว่าเป็นเลบิดคิลเลอร์ฮะไม่ได้ครับผมเป็นทางด้านทีเฮดสปอร์ตกินกาเกมที่สองหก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 